สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม เจอกันอีกครั้งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่มาสอน AutoCAD เด้อวันนี้จะพาเพื่อนๆแล้วก็น้องๆ ทั้งแฟนเพจในช่อง YouTube หรือว่า TikTok นะครับ ทุกช่องทางนั่นแหละ นะครับมาดูกันว่าวันนี้จะนำเสนอในส่วนของ SketchUp นะครับ จริงๆ อย่างที่บอกไปนะ ว่าแอดเองส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนาะก็จะใช้ AutoCAD แหละ นะครับ แล้วก็ถนัด AutoCAD แต่ว่าก็พอที่จะมีความรู้ด้าน SketchUp บ้างนะ ประมาณนั้น ก็เลยอยากจะมานำเสนอในส่วนที่แบบบ้านที่แอดเคยสร้างอะ่ะเอามาพาน้องๆเพื่อนๆได้ลองสร้างกันดูนะครับผม อันนี้เอามาเรียงเข้าคิว เข้าคิวไว้ให้เลยนะ ก็ลองโหวตกันดู ลองโหวตกันดูนะครับ ว่าอยากจะสร้าง อยากจะเรียนตัวไหนก่อนเอ่อนำเสนอตัวแรกก่อน อันนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะ เดี๋ยวขอเก็บส่วนอื่นๆออกไปก่อนนะ คุมตัวงานแบบนี้นะครับ คลิกขวา hide hide อยู่ไสอยู่นี่ อ่า เอ้า hide ไม่หมดหรอวะเนี่ย นี่ hide นี่นะครับผม อันเนี้ยหลังเป็นชั้นเดียวนะ เป็นชั้นเดียว จริง ๆ แบบบ้านหลังเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันเป็นแบบ น่าจะเป็นแบบของพี่อาทรอ่า ตอนเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ เคยพี่อาทรเคยให้แบบพวกบ้านชั้นเดียวมา ก็เอามาสอนแล้วก็สร้างเป็นสร้างโดยใช้ เอส เค น่าจะใช่แหละ หลังเนี้ยผมว่านะ นี่นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน พาเข้าไปดูข้างในนะครับ Hi เนี่ยข้างในจะเป็นลักษณะนี้ฮะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ อันนี้ห้องครัว เออ ห้องนอนใหญ่ นี่ฮะตรงเนี้ย แล้วก็ประมาณนี้คร่าวๆหลังเนี้ย ก็ถามว่าสร้างยากไหมอืม ก็พอได้นะ แต่ว่าคือ SketchUp เนี่ย ข้อดีของเขามันดึงโมเดลขึ้นค่อนข้างง่าย อืม แต่ว่ามันต้องสร้างตามแบบแปลนนะครับ ตามเล่มอ่ะ ถ้าสร้างตามเล่มอ่ะมันง่ายอ่ะน้องๆ นะครับ แล้วมันได้สเกลนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือชั้นที่หนึ่งเออนำเสนอประมาณนี้ก่อนนะครับผม ไปดูหลังถัดไป หลังถัดไปเป็นหลังเนี้ยชั้นเดียวเหมือนกัน หลังเนี้ยผมไม่ได้ใส่รายละเอียดไว้เยอะ แต่ว่าก็ก็พอดูได้นะ ดูได้นะครับหลังที่สองเด้อ นี่หลังที่สองเดี๋ยวเขาเก็บงานกันเนี่ยฮะ หลังนี้ นี่นะครับ คือไอ้หลังเนี้ย บอกตรงๆว่าอยากจะเขียนสร้างเอง <laughs> เออ อยากจะสร้างเอง แต่ว่าไปดู บี โอ คิว ไปดูราคาแล้ว โอ้ มัน มันเยอะอะ ที่อยากจะสร้างเองเพราะว่าตอนนั้นสอน อ่า ผู้จัดการท่านหนึ่ง นะ สอนผู้จัดการท่านหนึ่ง แล้วดันไปชอบไอ้ไม้ ไม้จากจีนอ่ะ มันเป็นไม้เทียมฮะ เพื่อนๆน้องๆ วันหลังจะมาให้ดูแล้วคุณสมบัติของมันค่อนข้างดีมาก ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ย ผมมีไม้เทียมเนี่ย ผมอยากจะสร้างบ้านสไตล์เนี้ย ผมยกขึ้นมาเนี่ยนะฮะ นี่นี่นี่แบบเนี้ยนะครับ แล้วผมก็จะวางไม้เทียมด้านบนเลย เออ แล้วก็เว้นช่องแบบเนี้ย สั่งต้นไม้ใหญ่ๆมาลงเลย ปลูกมันไม่ทันหรอก เอาพูดกันตามตรงแล้วก็ใส่ดีเทลไว้แบบเนี้ย นี่ นี่ครับ รูปแบบมันก็เลยที่มาที่ไปของไอ้ตรงเนี้ย จะไปปลูกไว้กลางทุ่ง นี่นะ จะไปปลูกไว้กลางทุ่งนะครับ ก็เลยประมาณนี้นะ ขออุบไว้ก่อนข้างในอ่ะ ข้างในเก็บนิดนึง ยังไม่อยากให้ดูข้างใน มันยังไม่เรียบร้อยฮะ <laughs> แต่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะ ไอ้หลังที่สองอ่ะ เออ นี่นะครับ คือ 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 คือขอเพิ่มเติมหลังที่สองนิดนึง หลังที่สองเนี่ย เอ่อ ท็อปอยู่นี่ใช่ไหม คือห้องนอนเนี่ย คือจริงๆ ถ้า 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 ถ้าสมมติว่าเป็นทางทิศตะวันออก ตะวันออกด้านขวามือ ตะวันตกด้านนี้ใช่ไหมฮะ ทิศเหนือด้านเนี่ยนะครับ อันนี้ออกแบบตาม ไม่ใช่ฮวงจุ้ยเด้อ มันเป็นหลักเลยก็คือแสงอาทิตย์ จะประมาณไหนตอนเช้ายังไงใครชอบอะไรยังไง ดังนั้นที่มาที่ไปของหลังเนี่ยมันก็เลยจะประมาณนี้ฮะ จะประมาณนี้นะครับผม โอเค ไปดูหลังถัดไปนะครับ หลังที่สาม เปิดขึ้นมาก่อน Ctrl Z นี่ หลังที่สามเป็นหลังนี้ฮะ ยอมรับตามตรงเลยว่าค่อนข้างชอบหลังที่สามมากนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นบ้านหลังแรกเลยนะฮะ ที่เขียนตามแบบของกรมโยธา เออ มันเป็นเล่มของกรมโยธานะ เป็นเล่มของกรมโยธานะครับ อันนี้เขียน เอาแบบมาเขียนนะครับ แล้วก็ลองใส่รายละเอียดดีเทลเข้าไปเนี่ยฮะ มันสนุกตรงไหนรู้ไหม บ้านหลังเนี้ย มันสนุกตรงเราต้องเอา shop drawing ของไอ้หน้าต่างเนี่ย มา มาเขียนแต่ละอัน แต่ละอัน แต่ละอันเนี่ยนะฮะ มาเขียนนะครับ แล้วก็ประกอบใส่เข้าไปนะ ประมาณนั้น แล้วก็ส่วนตัวผมมองว่า เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน มัน มันเข้าไปดูได้นะหลังเนี่ย ใช่ไหม เออ เฮ้ย มันต้อง export กันเหรอ export แป่ง อ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนิดนึง เนี่ย บันไดเนี่ย รายละเอียดบันไดมันค่อนข้างเป๊ะเลยนะ นะฮะรายละเอียดของบันไดมันค่อนข้างเป๊ะเลยของของอ่าของกรมโยธาธิการและผังเมืองอ่ะอันนี้เป็นบ้านรู้สึกเป็นบ้านต้านแผ่นดินไหวไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะฮะด้านในเนี่ย คือด้านบนเนี่ยมันจะมีอันนี้เป็นเป็นห้องน้ำนะครับตรงนี้เป็นเป็นห้องน้ำสำหรับห้องนอนใหญ่ตัวนี้เป็นห้องน้ำอีกห้องน้ำหนึ่งอันนี้เป็นห้องนอนห้องนอนหนึ่งห้องนอนนี่จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้องนอนเลยนะ นะฮะห้องนอนเนี่ยนะประมาณนั้นแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามัน คือเล่มของกรมโยธาเนี่ยมันค่อนข้างละเอียด น้องๆดังนั้นเอามาขึ้น SketchUp ได้ง่ายมาก นะ SketchUp ได้ง่ายมากผิดแต่ว่าตอนที่ผมทำนะผมไม่ได้ไม่ได้ render ตัวนี้ผมไม่ได้ render นะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะลอง render แล้วก็เอามาโชว์ให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆได้ลอง ลองเล่นกันเนาะอ่ะไป ไปดูหลังถัดไปนะครับ หลังถัดไปอันนี้เป็น แบบตัวเนี้ย เอ่อเป็นบ้านสองชั้น เนี่ยฮะเป็นบ้านสองชั้นคือตรงนี้เองเนี่ย ตัวนี้ยากกว่าเพื่อนยากกว่าเพื่อนทำไมถึงบอกว่ายากกว่าเพื่อนเห็นเห็นแค่นี้นะก็คือจริงๆก็ทำเหมือนกันทุกอย่าง หลังคงหลังคาใส่อะไรเข้าไปแต่ว่าตัวนี้เองเนี่ยผมมีทำเป็นสปินอ่าเป็นตอนแยกย่อย ออกไปในเรื่องของห้องน้ำ นะครับคือห้องน้ำของเขาเนี่ย ห้องน้ำด้วยแล้วก็ใส่พวก detail ของหลังคานะครับอันนี้ใส่ตาม shop drawing เลยนะ อ่านะครับว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ พวก detail ต่างๆคือลองใส่มันต้องใส่ให้ครบอะแล้วก็จะได้ ให้ผู้รับเหมาเขาดู อืมแค่นั้นแหละ นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาเขาไปดูข้างในนิดนึงพาเขาไปดูข้างในนิดนึงนะผมไปที่ อันนี้กัน แล้วก็ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคือ รายละเอียดของมันเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยห้องน้ำเนี่ยมันมีห้องน้ำนะอันนี้เป็นบันไดทางขึ้นนะนี่เป็นบันไดทางขึ้น แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำฮะห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เนี่ยห้องน้ำมันจะเปิดเข้าสองทาง อันนี้เป็นห้องนอนฮะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ฮะ เปิดเข้าสองทาง อันนี้ โล่งๆอันนี้โล่งๆนะฮะอันนี้โล่งๆเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบของพี่อาทร คิดว่าใช่หลังนี้ก็เป็นแบบของพี่อาทรเป็น สอง ดี ที่ขอมานะครับแล้วก็พาน้องๆเพื่อนๆเขียนแล้วก็สุดท้ายก็ลองเอามาขึ้น SketchUp นะฮะบันไดเนี่ย เห็นไหม เฮ้ยกึ่งเลยนะเว้ยนี่ นี่ใช้เครื่องกลึงไปสั่งจากบางโพ พูดเล่น <laughs> เออไม่ใช่บางโพหรอกไอ้ตลาดบางโพเคยใครเคยเข้าไปยกมือด้วย ใครเคยเข้าไปเที่ยวตลาดบางโพ ไอ้ซอยวันเวย์ตรงวัดอะไรนะประชานฤมิตไหมผมไม่แน่ใจจำชื่อจำชื่อไม่ได้บางโพผมเรียกแต่บางโพฮะ เข้าไปหาไอ้เนี่ยเข้าไปหาเนี่ยไอ้เสาพวกเนี้ย นี่ไปหาเสาพวกเนี้ยไม้มะค่า เออสมัยก่อนเนี่ยไม่แพงอันนี้พันห้าต้นเดียวเนี่ยพันห้า นะครับ นอกเรื่องแล้วเออนะฮะอันนี้ก็หลังก็จะประมาณนี้ฮะจะประมาณนี้ อ่ะ ไปดูสุดท้าย พระเอกพระเอกไหม อืม ไปดูกันก่อนว่ามันเป็นพระเอกหรือเปล่า หลังสุดท้ายนี่เป็นแบบบ้านของ เอ่อกระทรวงพลังงาน นี่ แบบบ้านของกระทรวงพลังงาน ที่ชอบที่ชอบหลังนี้มาก เดี๋ยวอุบไว้ตอนท้าย ที่ชอบเพราะอะไรคือหลังเนี้ย detail มันเยอะนะเยอะมาก ผมยังไม่เคยเขียนไอ้ โมเดลบ้านนี่มันโคตรจะเยอะแบบนี้เลย detail มันเยอะมากคือเขียนน้ำช็อปอ่ะ คิดดูไอ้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 อะไรนะแผงบังแดดเนี่ยแผงบังแดดเนี่ย เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแผงบังแดดเนี่ย นี่นะฮะบังแดดแล้วก็แต่ละตัวต้องเขียนเนี่ยฮะ นี่แผงบังแดดนะครับแล้วก็ มันแอบยากอ่ะคือตอนแรกก็คิดว่าไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะแต่มันแอบยาก ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าเออ ค่อนข้างโหดนิดนึง <laughs> นะครับค่อนข้างโหดนิดนึงทีนี้มันตลกตรงไหนรู้ไหมไอราคาใน บี โอ คิว อ่ะตอนนี้มันสร้างไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับเออมันสร้างไม่ได้ก็ก็ก็ธรรมดาธรรมดาธรรมดาเพราะว่าอะไรเพราะว่า ของมันขึ้นอ่ะเออของมันขึ้นอันนี้เป็นแบบของกระทรวงพลังงานนะครับเครดิตของกระทรวงพลังงานเป็นแบบบ้านประหยัดพลังงานไหมผมไม่แน่ใจ นะครับประมาณนี้เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในพาเข้าไปดูข้างในนิดหน่อย อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่ นี่พาเข้าไปดูข้างใน แฟบ เก็บตรงนี้นิดนึง เอ้ย นี่ดิ ไม่ไม่ติด มันแหลกเหรอ อืมอันนี้ก็ได้ เฮ้ยไม่ได้มันต้องมันต้องคลุมแบบนี้ เดี๋ยวนะ ขอดูนี่ก่อน ต้องคุมแบบนี้ นี่ ให้ นี่นะครับ ด้านในเป็นแบบนี้เว้ยเพื่อนๆ อันนี้เป็นห้องน้ำฮะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ในห้องน้ำ ตรงนี้มันมีระเบียงเปิดออกมาเนี่ย ประตูสไลด์ออกมาเนี่ย ระเบียงอยู่ตรงนี้ นี่ฮะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี่จะมีของห้องนอนใหญ่อยู่ตรงนี้หนึ่งนะครับ สองนะ ข้างล่างมีอีกหนึ่งห้องน้ำฮะ ข้างล่างมีอีกหนึ่งห้องน้ำนะฮะ อันนี้ก็เป็นห้องโล่งใหญ่เลย จริงๆก็จะประมาณนี้ เป็นห้องแบบนี้ บันไดมันแอบสวย บันไดชอบ ชอบสไตล์บันไดแบบนี้ แล้วก็ดีไซน์ไอ้ตัวนี้ติดผนังเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ราวบันได เออ นะครับ มันก็เลยค่อนข้างคลาสสิกนิดนึง อืม ไม่ได้พาลงไปดูข้างล่างนะ เอาเฉพาะตรงนี้แหละนะครับ ข้างล่างมีอะไรบ้างก็จะมีตรงห้องน้ำ ห้องน้ำตรงนี้ก็มีห้องข้างล่าง ห้องน้ำก็ห้องเก็บของ ดูประตูเพื่อนๆดูประตู อันนี้เขียน โอ้ยกว่าจะขึ้นทีละตัวนะ แต่ก็สนุกอะ สนุก สนุก คือ คือมันมีความสนุกอะ มันก็เลยไม่รู้สึกยากสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะเฉลยนะผมจริงๆผม <laughs> ทำไมถึงชอบหลังนี้ผมอยากจะมาทำบ้านแล้วก็เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว เออ อยากจะทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวคือมันเป็นแบบนี้ไง เนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ยเนี่ยฮะ จะทำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เปิดโล่งๆเลยนะนี่ เปิดโล่งๆเลยให้ลมโกรกผ่าน ใช่ไหมครับ ก็จะมีโต๊ะก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างล่างอีก <laughs> นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ข้างหน้าข้างหลังเหมือนกัน ข้างหน้าข้างหลังเหมือนกัน นี่เห็นไหมเออ นะ ประมาณนั้นนะครับผม โอเค นำเสนอพอประมาณครับ นำเสนอพอประมาณเพื่อนๆน้องๆนะฮะ ก็โหวตกันเข้ามา อยากจะให้นำเสนอหลังไหนก่อนนะฮะ หลังไหนก่อนใช้ เอส เค เวอร์ชันไหนที่ถามเข้ามา คือจะพยายามใช้คำสั่งพื้นฐานนะ จะพยายามใช้คำสั่งพื้นฐาน คือ คือ เอส เค เวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่เนี่ย ต่างกันนะครับ มีไม่กี่จุดหรอกที่เป็นคำสั่งพื้นฐานนะ ผมไม่ได้พูดถึงปลั๊กองปลั๊กอินนะ ผม ผมไม่ถนัดจริงๆ คือต้อง ต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ ผมชอบ AutoCAD นะครับ แล้วก็ใช้ AutoCAD มา แต่พอรู้เรื่องนะ เอส เค บ้างนะ ก็เลยอยากจะพาสอน เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยไม่ติดตั้งโน่นนี่นั่น ไม่ ไม่ ไม่ได้ติดตั้งนะครับผม ไม่ได้ติดตั้งนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้คือโหวตกันเข้ามาอยากจะเรียนหลังไหนก่อนนะครับ ผม เออ ลืมบอกไป ไอ้ที่คำสั่งที่มันแตกต่างแบบจับต้องได้จริงๆ ก็คือแท็กนะ แท็กกับ layer มันเปลี่ยน เวอร์ชันใหม่กับเวอร์ชันเก่าอะ แท็ก layer ตรงนี้แหละที่ผม คำสั่งพื้นฐานที่ผมผมผมอยากจะบอก แค่นั้นเอง นะครับ ใครที่มี ใครที่ไปเรียนกับเทรนเนอร์ท่านไหนที่เป็นแบบ expert expert นะออกเสียงถูกไหมวะเนี่ย น่าจะถูกแหละ ผมไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ นะครับผม โอเค ก็โหวตกันเข้ามาอยากจะเรียนหลังไหนนะครับ เพื่อนๆทางเพจ อ่าโอ้ทางเพจตอบกันเข้ามาเยอะแล้ว ผมเห็นตอบกันเข้ามาเยอะเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Channel YouTube นะครับ รวมถึง TikTok นะ ประมาณนั้นนะครับผม ก็จะพาเพื่อนๆน้องๆเขียนแล้วกัน คือ ก็เหมือนเดิมนะ ส่วนใหญ่เองเนี่ย รายละเอียดพวกนี้ผมมีจำหน่ายเป็นคอร์สเรียนไว้ให้นะครับ เป็นคอร์สเรียน เอาเป็นว่าใครสนใจหลังไหนคอร์สไหนอะนะครับผม ถ้ามันมีจำหน่ายก็ทักเข้ามานะ เดี๋ยวผมลดราคาให้ ลดราคาให้ใน Shopee และก็ Lazada มันไม่ได้มีโปรโมไม่ได้มีโปรโมชั่นอะนะครับผม เดี๋ยวผมลดราคาให้แล้วกันเนาะ ใครที่สนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ เอ ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ หรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง นะครับผม อ่ะ ก็อย่าลืมโหวตกันเข้ามานะว่าอยากจะเรียนหลังไหนก็จะทยอยทยอยเอามาให้เพื่อนๆน้องๆได้เรียนกันนะครับผมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ